เพลงขอบคุณมากเฮทุกคนยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้ง วิดีโอตอนโดยบลับเดลและวันนี้เรากลับมาอีกครั้งใน Roblox ตอนอื่นของเรา Rensselaer County ในตอนล่าสุด วิดีโอฉันบอกพวกคุณแล้วว่าฉันจะรีวิว part เกมปรับแต่งระดับพรีเมียมที่คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ประมาณ 450 Robux คุณจะได้อะไรจากมันคุณคาดหวังอะไรจากอนาคตและอะไรก็ตามที่เป็นเช่นนี้ในวันนี้คือวิดีโอและ คุณรู้ไหมว่ามาเริ่มวิดีโอกันดีกว่าแน่นอนว่าสิ่งแรกที่คุณทำคือ ต้องทำคือใช้ยานพาหนะของคุณดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วอยากให้สังเกตว่ายานพาหนะแต่ละคันไม่เหมือนกัน อุปกรณ์เสริมและอื่นๆอีกมากมายคุณต้องจดไว้ด้วยว่ามีคุณลักษณะต่างๆมากมายที่จะมาพร้อมด้วย อนาคตดังนั้นคุณควรจดบันทึกไว้ด้วยดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือขับรถมาที่นี่ในพื้นที่ซ่อมและคุณด้วย เห็นว่าเราได้ปลดล็อกคุณสมบัติทั้ง4ลงไปแล้วหากอุปกรณ์เสริมใน Subaru Forester มี 5 อย่าง ประเภทของอุปกรณ์เสริมลองมาดูที่หน้าต่างโอเคค่าเริ่มต้นอยู่ที่100โอเค แค่เราทำได้ใช้แถบเลื่อนแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ฉันจะเก็บไว้ที่15องศาแล้วเราจะดู ในกรณีนี้ค่าเริ่มต้นคือ5ดังนั้นเราจึงยกมันขึ้นเล็กน้อย ระบบกันสะเทือนเยอะมากโอเคเราเลยปรับแต่งเสร็จแล้วโดยพื้นฐานแล้วนั่นคือวิธีที่คุณใช้การปรับแต่ง เสร็จสิ้นทั้งหมดหลังจากที่คุณเกินตัวแทนจำหน่ายแล้วมันจะแจ้งให้คุณทราบและอย่างที่คุณเห็นคุณต้องเกิดใหม่ รถของคุณและนี่คือรูปลักษณ์ของรถพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดมันดูดีจริงๆ ตั้งแต่ชั้นในระบบกันสะเทือนขึ้นมันให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลมากเมื่อขึ้นทางโค้งและความเร็ว ฉันเลยต้องบอกว่าระบบกันสะเทือนแบบปรับแต่งได้ดีมากคุณสามารถทำให้รถของคุณเหมือนสแลมดังได้ หรืออาจจะแค่ยกพวกมันขึ้นแล้วขับออฟโรดพวกมันดูดีมากโอ้พระเจ้าก็ชอบสิ่งหนึ่งที่ฉันเหมือนกัน กล่าวก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะมีการปรับแต่งและอุปกรณ์เสริมเหมือนกันเหมือนรถบรรทุกคันนี้ มันมีอุปกรณ์เสริมที่แตกต่างกันเล็กน้อยให้ฉันขับกลับคุณจะถอยกลับก็มีเช่นกัน พื้นที่ซ่อมแซม3แห่งรอบแผนที่ซึ่งคุณสามารถใช้ได้นอกจากนี้ยังมีแผนที่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยเครื่องประดับเอาล่ะอย่างที่คุณเห็นมีของตรงนี้เรียกว่าตะกร้าใส่ของที่เราจะใช้ ลองดูว่าคุณสามารถเปลี่ยน camber และความสูงของระบบกันสะเทือนได้แน่นอน แค่จะยกมันขึ้นหรือบางทีคุณแค่ลดมันลงไป 7ฉันคิดว่ามันคงจะโอเคและแน่นอนว่าหน้าต่างจะขยับสิ่งนั้น เขาแค่จะพูดตรงนี้ฉันคิดว่ามันคงจะโอเคและอย่างที่คุณเห็นว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ จริงๆแล้วคุณสามารถตอบสนองต่อการเกิดใหม่ของยานพาหนะได้ลองใช้สี paint custom paint แต่จริงๆแล้ว ดูเหมือนว่าจะใช้งานไม่ได้บนมือถือแต่ก็ไม่เป็นไรฉันจะรายงานไป รายงานการแก้ปัญหาเอาละฉันคิดว่าเราพร้อมแล้วเอาละมาสร้างยานพาหนะของเราใหม่กันเถอะ พระเจ้าของฉันมองดูความงามที่แท้จริงนี้แม้ว่าความงามที่แท้จริงฉันต้องบอกว่าโอ้พระเจ้า ไอ้เพื่อนที่แสนดีพวกมันยังทำงานได้ดีมากกับทางโค้งอะไรก็ตามถ้าคุณยกขึ้น ระบบการสะเทือนเป็นเรื่องดีที่ได้ดูวิธีการทำงานของระบบการสะเทือนและโอ้ดูนั่นสิโอ้พระเจ้าไอ้เพื่อน ให้ตายเถอะความคิดเห็นของฉันเหมือนกับว่าเกมนี้ผ่านไปแล้วสำหรับการเป็น450 โรเบอร์ใช่แล้วตอนแรกฉันคิดว่ามันไม่คุ้ม เพราะคุณทำอะไรกับมันได้ไม่มากนักแต่หลังจากดูหลายๆอย่างแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันคิดว่ามีศักยภาพมากมายในเกมนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามเนื่องจากเกมยังอยู่ในช่วงเบต้าจึงมีการอัปเดตมากมายในเร็วๆนี้และใช่คุณต้องดูสิ่งนี้ด้วย วิดีโอ1ของ Subaru Crosstrek 2023 US โดยมาฮีนสตาร์1รายการซึ่งแสดงในช่องการพัฒนาซึ่งเป็น แอบดูการอัปเดตครั้งต่อไปที่อาจเป็นไปได้และยังแสดงอุปกรณ์เสริมพิเศษบางอย่างที่คุณไม่มีในนั้นด้วย เกมในปัจจุบันเช่นอุปกรณ์เสริมของแพ็คหลังคุณคงรู้ว่าผมจะแสดงวิดีโออะไรต่อไป แค่ดูมันดนตรีสวยมากฉันต้องบอกว่ามันเยอะมาก สิ่งต่างๆกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ดังนั้นสำหรับการปรับแต่งแบบพรีเมียม 450 โรเบอร์ที่คุณสามารถใส่เข้าไปได้ ยานพาหนะถ้าคุณรัก RP อะไรก็ตามที่มันจะเป็นแบบนั้นฉันหมายถึงไปแคมปิ้งหรืออะไรก็ตามที่มีเยอะๆของการปรับแต่งที่คุณสามารถทำได้กับสิ่งต่างๆที่เป็นไปได้ในเร็วๆนี้การอัปเดตในอนาคตนี่คือ game pass ที่ดีที่คุณสามารถทำได้ มีตรงนี้นะเพื่อนฉันหมายถึงพวกเขามีขอบล้อด้วยฉันลืมพูดถึงขอบล้อด้วย ขอบล้อที่กำลังจะมาถึงและสิ่งต่างๆที่คุณสามารถปรับแต่งได้เร็วๆนี้ในอนาคตจะมีของสวยๆออกมาอีกมากมาย ดังนั้นฉันสามารถพูดได้ว่า 450 เหรียญนั้นค่อนข้างดีจริงๆในความคิดของฉันฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับของคุณบางทีคุณอาจ ความคิดเห็นที่แตกต่างใช่นั่นคือวิดีโอและอย่าลังเลที่จะสมัครรับข้อมูลหรือชอบ โอเคแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าลาก่อนปรบมือ ดนตรีเพลงปรบมือ